บอกว่าชาติแล้วเขา
พี่น้องโอ้ยช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
แข่งหันมากกันยังมีแบตโทรศัพท์แต่ยังมามีแบตติดต่อหมูเลย
เออ
เอาเบิ่งไปแน่นี่นะ
เอาไม่ใช่หนึ่งจัก
เอาจะเป็นยังไง
ไม่ใช่หนึ่งกระจัก
เอาอย่าเสียนะ
เสียบได้ละไอายเบิ่ง
เสียนะ
กูเสียบทั้งสองอันนี่มึงเห็นบ่นี่มึงเอาของมึงน่ะมาไว้นี่ใกล้ๆให้ไอ้ายเสียบน้ำ
มาเสียบนี่ที่นี่ก็ซัดกันแล้ว
ว้าย
มันหวานมันไม่ได้สมเลย
มาเลย
ฮะ
หวานดีไหม
เออมันหวาน
บ่มันก็นั่นแล้ว
กินกับแจแก้ว
ไป
ห่วย
แม่
เอามา มึงสิพันเฮ็ดหยัง
มันผสมมันตรง
อ๋อมันจริงย่อยย้ำยังจับแล้วสีดากูเนาะมึงเนาะใหญ่เนาะ
โอ้ยมึงมาต้องก้อนใหญ่หรอกกัน
กูก็ว่ามันจริงย่อยย้ำยังกูกับว่าไหนไปยังดีจะมันทำงานไว้
เมีย
เออ
เครื่องดา
เออ
เจียวก้อย
เฮ้ยเฮ้ย
เครื่องดาทำงานไวไว
เครื่องมันเอามันอ่อนวะ
อื้อ
โอ้ยกูล้วนมันบ่แม่นเครื่องนี้
เอา <laughs> เดี๋ยวมาตะเบาขึ้นยายเราจะจอบแต่ที่หัวล้อมึงเด้
อ้ายหมุนแห้งโอ้ยหมุนหลายรอบวิ่นแล้ว
อย่าอย่า ติมึงนั่นแหมเป็นหยัง
วิ่นหมุนหลายหลาย
<laughs> บ้านเขานั่งอยู่ซื่อๆ
เนาะพี่แซมมันก็บอกว่ามีเป็นพระเอกผู้หนึง
ตั้งห่างมึงอยู่แส
นิ่งๆเนาะ
เดี๋ยวมานั่งแม่
เสียแล้วเสียอีกแล้วศูนย์
มันไปเที่ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็กลับ
บ่บ่มันมีคนรักกูรักก็สิว่าแหวว่ากันอยู่
ถามอีสิ้น
กูรักกันรักอยากดีดี
ไปอ๋อ
มารู้คือกัน
แม่นี่มันสม
แต่ว่าไอ้สิ้นมันเอาไปมันเอามาอยู่เด้นี่นี่นี่อันนี้มันแก่แห้งแล้วนี่มันสิเป็นสมอมเปรี้ยว
มันอาจจะสุกน้อยนึง
แมนนี่นี่จังสีมันเสียบ
วงเล็บนะนิดนึง
เออได้เซฟข้าวแล้ว
อันนี้มันไม่เปรี้ยวเลย
อร่อยนะครับ
ถูกแล้ว
โอเค
เอาอีสิ้นจังไหนยังว่ามาเอาน้ำ
แก้วขมิ้นขมิ้นแก้ว เอาเนี่ยขยะ เอาหวานคุณว่ามันจะออกสมๆไหม
แล้วจะฟันให้มันมันเสียเสีย
คุณว่ามันจะออกสมๆไหมคุณเล็บหวาน
เออ
อันนั้นเต็มที่แล้วกูว่าบางหน่วยมันร้อนหรอกเนาะมันร้อนทีละสองสามหน่วย
โอ้ มัน มันพ่อบอกว่า อยากบ่มแล้ว
เอออย่าไปกินแน่เดี๋ยวบาง
<laughs> คันมันแก่แห้งๆออกมาบ่มน่ะแซ่บเด้อหวาน
แซ่บปะ อันมันหวานดีอะ
มันหวานก่อนมัน
ยกของออกให้แน่
เอ้ยมึงก็ซิมเบิ่งซะกันแหน่
โอ้โหโอ้โหเป็นหวัดห้อยเกี่ยวสามเสียนเนาะโอ้เอาแน่เลยน้องใจ
เนี่ยหวานมันมันมาส่งเราแม่น้ำดอกไม้ก็ว่าส่ง
เอาไอ้น้องน้ำลองให้แล้วตีก่อนโอ้โอ้ฝานกินผู้เดียวกันซะ
อ้าวฟังแต่ว่าปาดกินนั่นเถาะ
โอ้มันเดียวกันเลยว่าไม่ถูกหวานแล้ว อะไรมันจะส่งรถ
กินไปอิ่มไปเขามากิน
กินแล้วดิฮะกินแล้ว
อิ่มละห่อไหมห่อไหม
โอ้ยแห้ง
ห้องใจ
ห่อไปกินเน่า
เอาถูถูไปจากมาถูมาถู
อ๋อมีเส้นอยู่แม่นบ่
มากินรถบัสดิ
บ่ของตัวไอเอามาเขามีเขามีเส้นเหรอดิไอ
อาชีพครับ
เพื่อจะมาถึงเขาจะได้มากินของฟรีสิ
โอ้ย
โอ้ยล่มคือวันก็ไปกับมาจั่งซี้บัด
ต่างทิศทางกันเหรอ
จะมาขอคะแนนขึ้นรถเราเป็นลักษณะ
โอ้
เราเป็นลักษณะนี้ไปหล่อนมันในลาดเด้อสิเลนกันสั้นขออนุญาตขึ้นนานี่เดี๋ยวว่า
ผมซื้อรถเป็นลมพอ
เพื่อหยัง
นั่นนั่นแล้ว
ถ้าเจ้าขึ้นบัสจะได้นอกเป็นคนเป็นสภาพดีบ่
เออเออ
ขึ้นบัสยิมยิมมันนี่มันต้องคือหมอลำโอ้ยไอ้ด่าคนเปียกค่ะไอ้ด่าคนเปียก
มันเข้าสถานการณ์ที่สองแล้วสถานการณ์นี้คือเตรียมตัวเตรียมตัวอะไรยังระวังมาเนี่ยระวังระวังมาเนี่ยระวัง
หยัง พี่ แม่
ระวัง
โอ้ยลงแห้ง
ประเดี๋ยว
เห็นแล้วไหม
วันนี้ประเดี๋ยววัน
โอ้ย เปียกกันอ่ะ
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวคือระวัง
โอ้ยอ้าวไปเอามากันน้ำแม่เอามาคนน้ำแม่นี่
เอาไว้แบบ
ระวัง
มันเปียก
เอาเดือดทาง
ระวัง
เปียกดักไปขึ้น
เอาเดือดทาง
ระวังระวังมีแต่ขีดมีแต่ขีดระวัง
มาเปียก ไม่แม่ดักไปเปียก
ระวังมีแต่ขีด
โอ้ ย
ว่า
บ่แล้วดอกค่ะแต่ความคุยอยู่นั่น
อยากมาแล้วกูบอกว่าหาแล้วกูมา
เออใครจะบอกสภาพคนคือจังหยังนี่ล่ะไอ้แค่มาตรงนี้มันจะไม่ได้มาหาคนนี้
เอาปาดเป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอครับ
เดี๋ยวมาคืออันนั้นแท้ อีแห้งเสื้อกินหมาเน่า ฮะ
เปียกที่นี่จะจะบอก
คุณคุณไปอยู่ข้างน้ำแม่ไปไปอยู่ทางน้ำแม่ไป นี่นี่มาอยู่ข้างพัดลมนี่ก็ได้
ไอ้จะเยอะละ
ปาดปาดเอาทีมสันน้ำแนวลงเบียด
ป้าเปียกเลย
ร้อยประมาณเดียว
ฮะ
เอาทีมสันลงแนนลงน้ำแนว
ย่านฝนอ่ะย่านอ่ะย่านลมอ่ะไม่ลม
อันนี้มือเอื้อนพนละจังเสียลง <laughs> เอาลงตอนนี้นะลงลงหัว
โอ้ยขีดขีดขีดจม
เออ นั่นละมึงต่อยเอาเบิดแล้ว
เอาไปละ เอาไปละมัน
ย่าน
แล้ว
คนอะไร
มันจะเอาไปล้าง
ย่านคนอะไรตอนนี้หมอลำในใจเปียกหมดแล้วไอ้เปียกมาให้สัมผัสมัน
อ่ะหวานเยอะ
น้ำมัน
กูอะไรแม่งก่อน
ไม่ใจมันบ่ได้อีหลีเด้
โอ้ว้าว้าคือจังเขาเล่นชายเลยโอ้ลุงมันเปียกว่าโอ้ลุง
โอ้มาหลังนี้
อยากมาหลักกว่าว่า
เอาไปล่างก่อนเอาไปล่างเอาไปล่าง
โอ้ยมึงสิเอาไปล้างอีหยังเปียกเบิด
เปียกหมดแล้วโอ้โอ้โอ้
โอ้ยเราปวด
โอ้ย
เห็นป่ะเห็นป่ะโอ้ยกับว่าหลังไห้ของกูเลย
เขาไม่เป่า
อย่าบอกว่านั่งบอก
ไปละ
พอดีแบบไปนั่งไปได้ไหม
พี่ขอไปได้ขอไปได้บนไป
ลากอันนี้ออกไปอีก
มันนั่งล่างอะไรกันอะไรวะ
รถรถ
ไหนเออล่างล่างลูกพี่นั่น
เอาเอาอันนี้ไปเก็บไปก่อน
เออ ไป
อยาก
อันนี้ไม่นี่ละ
ป๊าดขาขาเปียกหมดเลยว่ะ
ทางนี้เปียกเลยนะ
เอาเอา
ไป
เออ เออนั่นละนั่งนั่นละ
รายงานสถานการณ์นะครับช่วงนี้เราเป็นพื้นที่สีแดงนะครับก็ไปดูว่าจะมีพายุมาอีกก้อนไม่ทราบว่าตอนนี้เราจะอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้สถานการณ์ไม่จุดที่ชอบยาหักคนนะฮะน่าจะมีอึ่งหรือเขียดอาหรืองูอะไรออกมาจากการใต้ท้องนะฮะอันตรายมากเลยช่วงนี้
ระยะได้ที่หยอกมันระยะระยะ
อย่ามานะมึงสถานการณ์ไม่ดีแล้วตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีแล้วตอนนี้เปียกหมดสถานการณ์ตอนนี้ไม่ดีแล้วสถานการณ์ตอนนี้ไม่ดีแล้ว
เออ
เน่าหมดแล้ว
เราหมดแล้ว
เน่าหมดแล้ว
เออ
นี่เน่าเปียกหมดแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วนี่เน่าเปียกหมดแล้ว
เรื่องมันนี่
น้ำหกเกิดเหตุน้ำหก
เอาใจมันมาจิปล่อยกู
ฝากเรื่องเคนพี่น้องเป็นหมอแค่เป็นหมอลำนะครับแบบตลาดนั้นได้ซ้ายแดงขวา
เออ
มากับมาเด้อหมอลำมาอยู่เลยเด้อ
บอกมึงเลย
สวย สวยแล้วนี่น้ำมาละตอนนี้เอาคือไปเห็นมันเดียว
เอากระปาดกินนั่นตัว
โอ้อยากกินแนว
เอาไหวไม่ได้ล่างเลยเหรอ
โอ้ยโทรศัพท์เป็นเปียก
ใจ
เออ น้ำหน่อยมันว่าเอาไปใส่น้ำหน่อยนะเอาไปใส่ซุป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 อันซุปน้ำใหม่
จุ่มมาใหม่
ปานปานปานตัวนี่นี่ไม่นี่นี่ปานตัวนี่
ผู้ใดอยาก เดี๋ยว
เดี๋ยวบอกรู้ไรไอ้มันยังลงแล้วหากินแล้วเนี่ย
เออ
ผมว่าเราเนี่ยหนาไอ้หลายรอบแล้ว
กูไปหากินกูน้ำ
แม่เราหิวน้ำไปมันโป่งน้ำไปแล้ว
เออ
ปานทำไม
โอ้
ปกติแล้วฟิวนะ
ก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาพะนะ อันนี้ยังไม่ใหญ่พอเหรอ
ได้
เปียกมันแล้วนะ
นี่แหละมึงมึงมึง มึงคิดดูเนี่ย
ตอน ตอนนี้รู้สึกว่าต้นแม่นี่มันตูมันเปียกหมดแล้วเด้
ก็อยากไปนอนเยาเซบอนเดี๋ยวละ
เอ้ย
เปียกเบิดต้นแล้วตอนนี้ซุ่มเบิด
เบิ้งเบิ้งเบิ้งหมดละ
ไอ้ก็อยากไปนอนเยาเซบอนเดี๋ยวละสภาพก็อยากไปนอนเยาเซบอน
เออ เออเปียกไว้แล้ว
พออยากที่ตื่นมาเอาส่งไปสอนเอาส่งเอาส่งไปเสียงว่าอยากเขาหัวจะของนอนเยาเซบอน
นี่มังกรนะเราจากอะไรอ่ะนี่นะ
เออ มึงเอาไว้ให้ใส่ละปฏินี่เอาปีนบับลงมา เอาลงมานี่บ่ได้กิน
เออไป ไปกันนั่งสิมา
นั่นนั่นป่าใส่แก้วรถ
นี่มังกร
จิ้มจิ้ม
เอาต้องว่ากันอยากกินบักม่วง
นี่มันถามมึงว่ามัน
ต้องบ่ดี
นี่ไหมมัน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 พันยังไงอ่ะ
น้ำดอกไม้แก่จัด
น้ำดอกไม้เหรอ
ใช่ใช่แก่จัดเด้
เยอะ
แต่ว่าอย่าไปกินน้อยอ่อนมันเด้อ
ไว้เออ
แล้วก็เลี้ยงปลาแต่เขาจะ
จมปิดได้ปะ
ขึ้นพอลูกพี่เลยว่ะ
สิไปซื้อไปปลูกบ้านนะน้ำดอกไม้เหรอ
รู้กันเยอะผมมองแหลกเลย
เห็นปะ
เออคือกันแล้วก็ม่วงเล็บแต่แต่ว่าบักม่วงแรดอันเตียนเนื้อมันเด็ดสิปุยกว่า
มองแรกกับมองเฮปโปคือกันปะ
โอ้ย
ใกล้ๆกันนะ
คือกันนั่นแหละ
เออเสียบเสียบเลยวะ
โอ้ยมึงไง
พอดีเลยวะโอ้มันแก่มันแก่ค่ะเนาะ
เดี๋ยววันนี้ที่ที่แปด
เออ
วันนี้ที่แปด
แล้วไทยลงไปลงมือไปก่อน
เออ
อ่า
ไปลงมืออื่นไปแล้ว
เจ้าก็บ่คือบ่ยางไปไทยบรรยากาศบนในบนพี่น้องฟังเบิ่งแม่จัง
ชาร์จแบตอยู่นี่มึงเห็นบ่นี่ก็ทั้งอยากถ่าย
บ่
เออ
นี่เปลี่ยนสไตล์ก่อนเปียกก็แล้ว
เบิ่งแต่จำนี่เพิ่นก็ฮู้แล้วนี่เห็นบ่นี่เกี่ยวแวะๆอยู่นี่
อยากหมดเลยลังไม่ทานนานเปียกหมดเลยลงไปกับเปียกพี่น้อง
เออ เออเห็นบ่พุ่น
อ่าไปไม่รู้เลยเดี๋ยวได้ไหม
แน่แน่อันนี้น้ำหมอกเลยพี่น้องบ่แม่นฝน
ว้าย
หมอก
หมอกบ้านมึงติ
กูแรงว่าฝนบ่แม่นฝนหมอก
เตี้ย
คนบอกว่าห้ามเบาว่า
เปียกเบิดโอ้ยเออมันมันมันจืดนะมันจืดหลัง
ว่าฝนตก
มันชื่นเออมันจืดบ่แม่นเปียกบ่เปียกโอ้ยดอกไม่บอกแค่เดียวว่า
มันชื่นหลัง
ไอ้แช่ไอ้แช่แช่อาปากให้ได้
บอกแกในสิล่มคักเนี่ย
นี่ดอกกันไปหาที่รถเบิ่งเอ๊ะแต่ว่า
ไปหอดทะเลวันนี้ถึงมาหาผู้ใหญ่
ไปใช้อีกละ ไปรถบ่
เอาไปที่ละนี่แม่นี่
ถ่ายคลิปอยู่ยังคนไทยกับว่ามาคนแก่แล้วที่
ยังสิไปประเทศยังเลย
เออ
กลับไป
ก็อยากได้ไทยมันลงมืออื่น
เอาไทยเร็วไทยเร็ว
เตรียมต้นแล้วนี่เขาเตรียม
ฝนมา
เอ้ยบางเนี่ย
บ่แม่นฝนหมอก
โอ้ยว่าแม่นและล่ะ
หมอกหมอกแม่หมอกเอ้ยอันนี้ก็ลมหมอก
เออลมบอก
เออ
ลมบอกมันเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำนี้คลิปหน้าพบกันไหมค่ะ
อุ้ยอุ้ยคนไทยลูกแสงไฟเพิ่น
สวัสดีค่ะ
ไฟไฟอะ.